สภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตรและสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตรครับ ขออนุญาตนำคุณผู้ชมทุกท่าน ร่วมรับชมบรรยากาศในพิธีเปิดครับ และรับชมบรรยากาศของกิจกรรมงานสินค้าเกษตรดีมีดีลครับ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ณ ศูนย์เรียนรู้การบริหารจัดการสินค้าเกษตรจังหวัดพิจิตร ตลาดเกษตรกรจังหวัดพิจิตรครับ โดยได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ครับ ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรเพื่อเชื่อมโยงการผลิตและการตลาดสินค้าเกษตร และบริการมูลค่าสูง ให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่าใน สี่ ปีครับ พร้อมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้ากระตุ้นการบริโภค และการส่งเสริมให้เกิดความเชื่อมั่นของสินค้าที่มีคุณภาพและปลอดภัย พร้อมทั้งสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสินค้าเกษตรในพื้นที่จังหวัดพิจิตรครับ ภายในงานมีกิจกรรมเสวนาในหัวข้อ การตลาดของมะม่วง ส้มโอ และจิ้งหรีด เป็นแมลงเศรษฐกิจอาหารทางเลือกใหม่ครับ การเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลผลิต รวมถึงกิจกรรมเวทีเชื่อมโยง การผลิตและการตลาดของมะม่วง ส้มโอ และจิ้งหรีดครับ พร้อมสาธิต และเวิร์กช็อปการแปรรูปผลผลิต อาทิ เมนูยำส้มโอกระทงทองครับ ชาชงจากส้มโอ กะหรี่ปั๊บจากจิ้งหรีด และเครื่องดื่มจากมะม่วงครับ การจำหน่ายสินค้าจากการเกษตร และหน่วยงานเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดพิจิตรครับ รวมทั้งการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัด โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตรครับ